ดูครับ เส้นเหนียวนุ่ม
อื
ปัด
ม
ดีดตานะฮะ
WHOZAAB แซบในรู
WHOZAAB แซบในรูวันนี้เราอยู่กันที่ก๋วยจั๊บอุบลบ้านตระการ บอกชื่อนี้อาจจะไม่รู้จัก จริงๆแล้วมันคือก๋วยจั๊บหน้าประมงเปิดที่นี่มากว่า 25 ปี ด้วยเมนูก๋วยจั๊บพิเศษเครื่อง ดูครับ เส้นเหนียวนุ่ม
อื
ปัด
ม
ดีดตานะฮะ ลองชิมกันดู
น่าทานมาก
โอ้โหอีพ่ออีแม่เอ้ย โคตรแซ่บ เป็นก๋วยจั๊บอุบลร้านแรกในขอนแก่นเลยก็ว่าได้ สวัสดีครับพี่โบ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ได้มาร้านพี่ผมดีใจมากเลย
ครับผม
นะครับทำไมถึงชื่อร้านบ้านตะการครับพี่
อ๋อก๋วยจั๊บบ้านตะการก็คือพี่เป็นคนอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
อุบลแท้คนอุบลแท้
ก็เลยได้เอาชื่อบ้านมาตั้ง
อ๋อครับครับ
คนก็อุบลนะก๋วยจั๊บก็อุบลแท้ <laughs> แท้ค่ะ
อุบลแท้ โอ้โห ก๋วยจั๊บอุบลแท้ที่ขอนแก่นนะพี่มาเปิดตรงนี้นานหรือยังครับ
ใช่ มาเปิดที่นี่25 ปีเต็ม
25 ปี
ครับผม
โอ้โหพี่แสดงว่า
นานไหม
ทีเด็ดจริงๆถึงอยู่ได้นานขนาดนี้ไง
ใช่
น่าจะร้านแรกๆในขอนแก่นเลยมั้งใช่ไหมพี่ที่เป็นก๋วยจั๊บ
ใช่ครับมาอยู่ที่นี่เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในขอนแก่น แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคนแรกด้วยก่อนที่จะมีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วย
ครับ อ๋อเวิร์กนี้ทั้งหมดดิ
ใช่พี่มาอยู่คนเดียวก่อน
อ๋อ โอ้โหเป็นคนเปิดตลาดก็ดิ
เจ้าเดียวก่อน ใช่
ซึ่งคนทั่วไปก็จะเรียกก๋วยจั๊บหน้าประมงเนาะ
อ่า ใช่ค่ะก๋วยจั๊บหน้าประมง
ใช่ว่าประมงอยู่นี่เองด้วยน้ำซุปที่
ใช่
เข้มข้นและอร่อยมากๆและที่สำคัญอย่าลืมสั่งซุปสาหร่ายบอกเลยว่ามีที่เดียวในขอนแก่นที่ก๋วยจั๊บเป็นน้ำซุปกระดูกหมูสาหร่าย
อืม
โอ้โห
หอมมาก
หอมสาหร่ายหอมกระดูกหมูอร่อยสุดๆบอกเลยว่า แซ่บในรูรูจริงๆร้านนี้เปิดตรงนี้มา 25 ปีไม่เคยย้ายไปไหน
จง
เห็นว่าเป็นร้านเด็ดที่ศิลปินมากินคนหนึ่งพี่ดิม Tattoo Colour
อ่าน้องดิมค่ะยังคิดถึงอยู่นะ
อ๋อ ใช่ไหมพี่
เพราะว่าน้องดิมมาทีไรบอกไม่ค่อยเจอพี่
เพราะว่าเขามาเล่นเสาร์อาทิตย์
ก็ พี่หยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็มาเล่นคอนเสิร์ตเสาร์อาทิตย์
<laughs> ไม่เจอ
อ่า
<laughs> ถ้าจากนั้นเพราะงั้นถ้าพี่ดิมมาเล่นนะครับพี่ดิมนะครับถ้ามาเล่นนะครับวันไหนมาเล่นวันศุกร์นะครับ sound check เสร็จมากินก่อนนะวันศุกร์นะ แล้วค่อยไปเล่นนะฮะมาวันเสาร์ไม่เจอพี่เขาผิดนะฮะ
<laughs>
ครับพี่ แล้วสูตรเด่นของพี่นี่คืออะไรครับพี่
ก็น้ำซุป
น้ำซุปเนาะ
ใส่ขาตั้งขาข้อกระดูกหมู
โอ้ครับผม
แล้วก็ซุปสาหร่ายมีซุปสาหร่ายแต่น้ำซุปหอม
ซุปสาหร่าย โอ้ครับผมนี่แหละซุปสาหร่ายผมว่าก๋วยจั๊บซุปสาหร่ายมีที่เดียวในขอนแก่น
ครับผม
ของพี่นี่แหละผมก็ติดใจน้ำซุปพี่จนผมต้องมาขอซื้อน้ำซุปไปต้มมาม่า
ใช่ น้องน้องมาขอซื้อแต่พี่ไม่ขายนะใครมาขอซื้อน้ำซุปพี่ให้
โอ้
ไม่ขายครับ
ใจดีมาก
ครับผม
และร้านนี้นะคะเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าค่ะ จนถึง 2 ทุ่มแต่เสาร์อาทิตย์หยุดนะคะ ถ้ามาก็ไม่เจอกันแล้วนะคะเสาร์อาทิตย์
หมดก่อนไม่ได้กิน WHOZAAB แซบในรู รูที่คุณต้องมาลองโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้
ทำถึงเกิน
โหโคตรแซ่บอ่ะ เส้นนี้ตายอีกแล้ว